สอนเล่นกล้าม สวัสดีชาวแก๊ง สิ่งที่ต้องเตรียม ถุงมือยกเวท กระป๋องเชคเวย์หน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างในมีตัวช่วยกรอง เวย์โปรตีน มันก็จะมีหลายสูตร เพิ่มโปรตีน เพิ่มกำลัง เพิ่มกล้ามเนื้อ แต่จะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ up to you ไม่ถือว่าเป็นทางลัดครับ ถ้าเรากินแล้วเราไม่ออกกำลังกายมันก็ไปลงพุงครับ คนปกติอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนในการปรับตัวให้ชิน แต่ถ้าหากเรากินเวย์เข้าไปด้วยเนี่ย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเอง ชินกับการเล่นละ ตารางการเล่นกล้ามเนี่ย ผมแบ่งเป็น ห้า วันครับ วันจันทร์เล่นส่วนอก วันอังคารเล่นส่วนหลัง วันพุธเล่นส่วนแขน วันพฤหัสเล่นส่วนไหล่ วันศุกร์เล่นส่วนขา ส่วนท้องนี่ก็เล่นสามวันครั้งก็พอ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ